สวัสดีค่ะ JK โน นำเสนอบ้านเดี่ยวสองชั้นให้ชมนะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะทุกท่าน เหมาะสำหรับซื้อไว้พักผ่อนนะคะ อยู่ใกล้กับสนามกอล์ฟฟีนิกซ์แอนด์คันทรีคลับ ไม่ใช่ใกล้แล้วนะคะทุกท่านอยู่ในสนามกอล์ฟเลยนะคะ อยู่ในตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ หนึ่งห้องทำงาน หันหน้าไปทางด้านทิศเหนือ มีแอร์ สิบ เครื่อง พัดลมเพดาน สิบ ตัวค่ะ ส่วนประกอบ built-in ในบ้านประกอบด้วยไม้สักทอง ภายในบ้านสามารถจอดรถได้ หก คันนะคะ ภายนอกยังสามารถจอดได้อีก ห้า คันค่ะ แปลงนี้เนื้อที่ขนาด สองร้อย ตารางวา มีโรงจอดรถในบ้าน ประตูเปิดปิดเป็นระบบไฟฟ้านะคะ สะดวกสบายสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันค่ะ บ้านหลังนี้มีค่าส่วนกลางอยู่ที่เดือนละ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ มีบริการเดินเรื่องยื่นกู้สินเชื่อให้เช็คเครดิตให้นะคะ สนใจแปลงนี้ราคา สิบห้า ล้านบาทค่ะ ซื้อไว้สำหรับพักผ่อนสำหรับอยู่อาศัยนะคะ สนใจติดต่อโดยตรงกับผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดหมายไปดูพื้นที่และสภาพแวดล้อมด้วยตนเองก่อนตัดสินใจตรวจสอบเอกสารต่างๆ ให้ชัดเจนและเป็นที่พึงพอใจด้วยตนเองด้วยนะคะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้น สำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ